ไปเที่ยวเวียดนามและขโมยจากลูกคนเวียดนามมามันจึงน้อยขนาดนี้
เขาก็จะได้ติดตาม
นี่ประวัติของเขานะครับ
ได้แล้ว
เอ๊ะ
ซุ่ม
เอาละครับ นี่
ก็จะครบสิบเก้าคนก็พอดีอ่ะแบตหมด ก็แบตจะตาย
อย่าง มีการโชว์อีกว่าผมไม่ใช่คนหัวล้าน ทีแรกหลายคนนึกว่าจะหัวล้านเหมือนทิศยศ ไม่ล้านเอาแกเอาหมวกวางไว้ตรงไหนนี่ฉันมองไม่ทัน
จะแกว่งได้หรือเปล่า
เขาเอาหมวกวางไว้ข้างล่าง
ไม่ออก
โทรมา
เป็นไรพลาดก็ไม่เห็นเป็นไร
เยอะ
เออ ทำ
นี่
การแสดง
ระวังเด้อเชือกแกยาวสิไปเจาะหัวกรรมการแทนที่จะได้ร้อยคะแนนแกจะได้ศูนย์คะแนน นี่
มาเป็นกำลังใจให้คุณยายคุณยายจะแกว่งแอกนะคะมาเป็นกำลังใจให้คุณยายกัน
เห็นไหม
คุณยายจะขึ้น
คุณยายจะขึ้นแกว่งแอก
อย่างเขาเมื่อยมือครับ
ได้หรือเปล่าไม่รู้
ตอนนี้ตอนนี้ยายตื่นเต้นมากเลย
เขาเลยใช้สองมือ ใช่เฉพาะมืออย่างเดียวนะแก
คุณยายตื่นเต้นมากเลย
เอาขามาใช้ด้วยนะ
ปิดบ้านมาใช่ไหม
เออเป็นไรหรอก ถ่ายมั่งหยุดมั่ง
สงสัยจะมีผู้หญิงคนเดียวอะ
เหรอ
นี่คือลีลาของคุณดุรงฤทธิ์ครับ
เป็นไรหรอก ลงไปเถอะ ดีแล้วเราแสดงกล้าแสดงความมั่นดีแล้ว
แขรำ เขาเริ่มเมื่อยมือแล้วครับเขาเลยใช้สองมือ
ชอบลงเอเรียวก็เรียววิ่งลาดี
ท่านนานไปถึงห้านาทีเขาคงจะต้องเอาขามาช่วยด้วยครับ
ลงคลิปยาวไม่ได้อะไรเลย
แต่หนูก็ลงไป
เขาเห็นผมพูดมากเขาก็เลยโชว์มือเดียว
เออลงต้องลงมันต้องลงทุกวัน มันต้องลงไอ้ทุกวันเป็นคู่กัน
เนี่ยเนี่ยเขาเหนื่อย อีกเกียงใดเจอเหนเกียงใด
รอดูยาย
กรรมการคิดว่าลีลาดีโตเวลาไปอีกหนึ่งชั่วโมงครับให้แกว่งไปอีกหนึ่งชั่วโมงเลย นี่ โน่ <laughs> ขอเสียงปรบมือสำหรับคุณรงฤทธิ์ครับนี่สนุกสนานครับ